สวัสดีครับ คลิปนี้มากางเต็นท์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์กระโจมนะครับ กางกาวชีตก่อนนะครับกันเต็นท์เปื้อนเนาะกันน้ำซึมจากพื้นนะครับปึ๊บ ใครมีแบบไหนก็กางไปนะครับ ผมก็กางเท่าที่มีนะครับ สั่งซื้อมาจาก Lazada Shopee นะครับ ตัวนี้ ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ ของที่ได้นะครับเป็นตัวเต็นท์เป็นเสาค้ำหน้าเต็นท์นะครับ สมอบกกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกแล้วก็มีเชือกให้นิดๆหน่อยๆนะครับอ่าเรามาดูหลักๆนะครับ เต็นท์นะครับกางออกสี่มุมนะครับ วางตรงจุดที่เราจะกางกางออกสี่มุม คลี่ออกสองทบนะครับ ทบแรกแล้วก็ทบที่สองทั้งสี่มุมเลยครับ ตัวนี้เต็นท์ไซส์สองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบเซนนะครับ ความกว้างมันวัดที่ริมขอบเต็นท์นะครับ ไม่ใช่ตัวเต็นท์นะ ตัวเต็นท์มันจะแคบกว่านั้นนิดนึงนะครับ วัดที่ริมขอบเสาสองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ ข้อต่อตรงนี้ก็เป็นข้อต่อแบบกิ๊กกิ๊กก๊อกตามราคานะครับ พันสาม นะครับ ตัวนี้ พันสามร้อย นะ จากนั้นนะครับ พอคลี่ออกเราก็กางขึ้นมานะครับ กางขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ นะครับ ดันเสาให้มันเนี่ยนะครับ ดีดให้ตรงทั้งสี่มุมนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตรงกลางมันก็จะ ดีดออกมาของมันเองนะครับ ประมาณนี้ พอตอนเก็บเราก็บีบขึ้นไปนะครับ มันก็จะหุบลง แล้วก็เก็บย้อนขั้นตอนนะครับ กางเสร็จทั้งสี่มุมแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปตอกสมอบกนะครับ จะเห็นว่ามันใหญ่เกินจากกาวชีทที่ผมมีอยู่นะครับ ผมมีเต็นท์หลายตัวนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเพื่อ มันโล่ง มันใหญ่ มันกางแล้วไม่อึดอัดนะครับ สำหรับแบบใส่รถยนต์ไปกางนะครับ ไม่ได้สายแบกนะครับ ไม่ได้สายเบานะ ตัวนี้เน้นว่าใหญ่โล่งโปร่งสบายนะครับ จากนั้นนะครับ ยัดสมอบกตอกสมอบกเข้าไปนะครับ มันจะมีรูให้ตอกสมอบกทั้งสี่ สี่เสาสี่ต้นเลยนะครับ สมอบกเราจะตอกยังไงก็ได้นะครับ จะเฉียงจะเป็นตัว เอ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ สมอบกอันนี้ของผมเองนะครับ ของของที่มันแถมก็กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกนะครับ เป็นเหล็กบางๆครับเป็นเชือกก้องก้องแกงแกงนะครับ อันนี้ผมใช้ของที่ สั่งมาต่างหากนะครับ เต็นท์นี้อยากให้ดูที่ตัวเต็นท์นะครับ ราคาประมาณนี้ได้ของประมาณนี้นะครับ คุณภาพก็ของจีนนะครับ อย่าไปคาดหวังมาก ผ้าบางๆนะครับ ผมเน้นแบบ มากางแบบสบายๆนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ กางให้มัน มีพื้นที่เยอะนะครับ เข้าไปมุดแต่งตัวแล้วมันแบบไม่เบียดเต็นท์นะครับ แล้วก็ผ้าบางๆ มีมุ้งนะครับ ด้านบนจะเป็นมุ้งนะครับ ระบายอากาศ แล้วก็รอบๆเต็นท์นะครับ ก็จะมี มุ้งทั้งสี่ด้านนะครับ เป็นหน้าต่างสองด้าน แล้วก็เป็นประตูสองด้านนะครับ ด้านบนหลังคามันก็จะมีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็กันได้ประมาณแบบกันน้ำค้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าคาดหวังการกันฝนนะครับ สเปคมันบอกว่ากันน้ำฝนไอ้นู่นไอ้นี่ ผมดูเนื้อผ้าแล้วก็กันไม่ได้นะครับ ต้องมีไฟชีตมากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะไปโหดๆนะครับ อันนี้กางขำๆสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ หรือไปตามรีสงรีสอร์ทนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมจะเห็นว่ามันหน้าตรงหน้าต่างประตูมันจะใหญ่มากนะครับ เข้าไปนอนนะครับ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดที่ผมหาได้สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบก็นอนกลางแขนนะครับ ก็ยังไม่แตะนะครับ ซ้ายขวายังไม่แตะ ผมว่านอนสองคนน่ะสบายๆ นอนสามคนพอได้ สเปคมันบอกว่านอนได้สี่คนผมว่าสี่คนเบียดเกินไปนะครับ เอาเป็นว่านอนสองคนน่ะสบายๆนะครับ ตัวนี้เสามันแถมมาให้นะครับ เป็นเสาถอดได้สองชิ้นนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ วิธีการเสียบมันจะเป็นสปริงดันอยู่ด้านในนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เอาฝั่งแหลมขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบข้างล่างที่เป็นสปริงนะครับ เสียบแล้วก็จะเป็นเสาสองต้นนะครับ เอาไว้ขึง แล้วก็เอามาขึงกับประตูนะครับทำประตูเป็นเป็นชานเป็นระเบียงเป็นหลังคาชานออกมานะครับ เอาออกมานั่งเล่นๆถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเก็บไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ ความบันเทิงของทริปนี้จะเกิดหลังจากนี้นะครับ ชีวิตชาวแคมป์นะครับ อันนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเก็บเต็นท์และถอนสมอบกออก <laughs> ไอ้เหี้ยใครจะอยู่ครับ คือตอนเนี้ยที่ผมกางเต็นท์ก็คือรอบทิศทางมืดหมดเลย ไม่มีไฟฟ้า และไม่มีใครนะครับ มีผมแค่เต็นท์เดียวก็คือกินหมูกระทะเสร็จขึ้นมาจะไปอาบน้ำก็คือมืดตึ๊บนะครับ มืดสนิทไม่มีไฟฟ้าไม่ไม่เปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ ใครชอบเงียบๆฟังเสียงธรรมชาติเชิญมานะครับ แต่ตอนนี้ผมผมไปแล้วเก็บของกลับบ้าน <laughs> ตอนนี้เก็บเก็บจริงจังนะเก็บของกลับแล้วนะครับเก็บของกลับแล้วนะครับ เก็บเก็บเต็นท์กลับบ้านแล้วนะครับ ทุ่มครึ่งไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ถ่ายบรรยากาศคลองมะเดื่อยามค่ำคืนครับ วันนี้เป็นการเก็บเต็นท์ที่เร็วที่สุดในรอบทุกๆทริปเลยนะเก็บตอนทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้สองทุ่มครับ เก็บทุ่มครึ่งนี่สองทุ่มเราเก็บของออกมาเลย สวนลุงเลยนะลุงพรเหรอ
อ่า
พอดีวันนี้แขกที่สวนน้อยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่สวนก็แจ้งไว้แล้วว่า วันนี้ไม่เปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ เราก็เออโอเค นึกว่าแค่ไฟที่ที่บริเวณบ้านพักนะครับ จะไม่ติดอย่างเดียว เราก็ลืมเอะใจว่ามันไม่ติด มันไม่ติดทั้งสวน เลยนะครับ ก็คือวันนี้เรามากางเต็นท์นะครับ พอดีแขกน้อยเขาก็จะไม่รับ ไม่เปิดห้องนะครับ ไม่รับแขกนะครับ ว่าจะมากี่ห้องก็ตามเขาก็ คือวันนี้ก็ไม่เปิดเลยนะครับ มีคนจองห้องมาน้อยนะครับ ก็เลย ปิดเครื่องปั่นไฟแล้วเขาเปิดก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับ เขาบอกว่าประมาณ สองพัน อะไรประมาณนี้ถ้าเปิดน้ำมันทั้งคืน แล้วก็ ไหนจะค่าจ้างแม่บ้านอีกนะครับ เขาบอกว่าถ้าเปิดห้องเดียวก็ไม่คุ้ม เขาก็เลยบอกว่า คืนนี้ปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ คืนนี้จะไม่มีไฟเขาแจ้งตั้งแต่เข้าแล้วนะครับ ผมก็เฮ้ยพอดี เตรียมไฟมา เตรียมไฟมาพร้อมนะครับ power box inverter แบตเตอรี่สองลูกนะครับ เกือบ ร้อยกว่าแอมป์นะครับ ก็อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ <laughs> แต่พอมันมืดลงนะครับ ก็ไม่คิดว่า มันจะมืดแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่สองสองสองสามโคมนะครับ ซึ่ง มันอยู่ไม่ทั้งคืนนะครับ ก็รู้กันอยู่นะครับ แล้วพอมันมืดปุ๊บ แล้วมันมีฝูงหมานะครับ หมาที่อยู่ภายในสวน ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ คอยวนเวียนก่อกวนมาขออาหารนะครับ คอยไล่เห่ากันอยู่ แล้วก็ ไม่มีคนภายใน ไม่มีคนพักเลย เล่นน้ำตกเสร็จกินหมูกระทะเสร็จเราก็ ตอนแรกจะไปอาบน้ำนะครับ ก็ มันมันมืดแล้วก็ไม่มีใครเลยนะครับ ก็เลย ก็เลยก็เก็บ เก็บของแล้วเก็บเต็นท์ภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีการล่ำลีล่ำไรนะครับ ตอนแรกกะว่าจะ กะว่าตอนเช้าจะตื่นมา เออเล่นน้ำซะหน่อยนะครับ ก่อไฟปิ้งขนมปังกินกับโอวัลตินร้อนๆนะครับ เตรียมมาแล้วขนมปังนม ช็อกโกแลตนะครับทำไก่กระทะ <laughs> ฝันนะฝัน ก็ ทุ่มครึ่งก็พอแล้วครับ ดูสถานการณ์แล้วก็ นักแคมป์นักแคมป์มือใหม่นะครับ นักแคมป์มือใหม่นานๆกางเต็นท์ทีนะครับ เราก็ไม่เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้นะครับ ที่
ทางคนเดียว
เอ่อมันมันมันไม่มีไฟแล้วมันมืดแล้วมันก็มีแต่หมานะครับ แล้วก็ ไม่มีคนคอยอยู่เป็นเพื่อนนะครับ คือก็ก็เที่ยวมาพอสมควรนะครับ น่าจะรวมๆเป็นสิบสิบทริปแล้วนะ แต่ กางเต็นท์นี่ไม่กี่ที่นะครับ ส่วนมากก็จะไปทุกที่แหละ ไปที่คนเยอะหมดนะครับ เราก็จะมีพวกกินเหล้าพวกเปิดเพลงเสียงดังนะครับไอ้พวกห้องข้างๆเสียงดังไม่หลับไม่นอนทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็เคยเจอมาแล้วแบบ ยันเช้าก็มีนะไปกางเต็นท์อะไรเขาพญาเดินธงนะครับ ดูวิวเขื่อนป่าสักอันนั้นก็ มากางมามานั่งกินเหล้ากันเป็น เป็นสิบนะครับ ไอ้นั่นก็ ตีสามตีสี่เปิดเพลงไม่หลับไม่นอนไอ้เราเราก็รำคาญนะครับเราก็อยากจะมานอนแบบว่า เงียบๆสัมผัสธรรมชาตินะครับก็สรุปว่า เสียงดังไปแดกเหล้าก็ไม่ดีนะครับ เงียบไปก็ <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้กลัวกันอีกนะครับ ก็หาความพอดีนะเที่ยวเที่ยวอย่างนี้ก็ มันก็ มันจะให้แบบ ตามใจฉันก็ไม่ได้นะครับบางที่ก็ร้อยพ่อพันแม่นะครับส่วนที่นี่ก็ไม่มีใครเลย เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ยังไม่ชินครับ เอาขอตัวกลับออกมาก่อนนะครับสองทุ่มขับรถออกมานะครับเดี๋ยวก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ